ดีครับมื้อนี้ไปหาปลามาก็ได้สามตัวทุกคน เดี๋ยวถอดเกล็ดก่อนครับ ถอดเกล็ดปลาก่อนแป๊บนึง แล้วขึ้นบาน มาสมุดเลยครับ ได้สามตัวก็ใหญ่อยู่ทุกคนเห็นปะ โตสองสอง ปลาเขาถือรอบตัวเขาบ่ค่อยงามมันได้ครับเห็นปะ ได้สามตัวนี่ประมาณ สองโลสองขีดอีหยังประมาณนี้ล่ะครับ โตเขาใหญ่แฮงตอนแรกก็นึกว่าประมาณโลแปดขีดโลเก้าขีดผมเบิ่งก็คักตามที่ยกยกเบิ่งนี่ ประมาณ กูเขายังบ่ตายทุกคน ประมาณสองโลได้อยู่ครับ ประมาณสองโล อืมประมาณสองโลหนึ่งขีดหรือสองโลกว่านิดๆนี่แหละตอนแรกว่าจะโตน้อยโตก็บ่น้อยมันได้เด้อ ผมจะ ถอดเกล็ดแล้วก็ จะเอาเขาไปตากแดดไว้ทุกคน อืม อือหือ เกล็ดเขา ปลาซิวมากินเมือกเกล็ดเขาเต็มเลยทุกคน อุ้ย ปลาซิวมากินเต็มเลย อือหือโตแม่น้อยๆเด้อผมก็นึกว่าจะโตเขาน้อยทุกคน ใหญ่คักเด้อ โอ้โห ใหญ่คักนะ ขยันไปหาก็พอได้อยู่ได้กินอยู่ครับบ่ต้องไปซื้อเขาเนาะ เฮาก็พอได้กิน เฮาบ่ต้องไปซื้อเขา เห็นบ่เนาะ เฮาบ่ต้องไปซื้อเขาไงคุณเห็นบ่ โตบักเอฟเลยทุกคน โตบักเอฟเลย ผมก็บ่แม่นฝีมือเด้อ เฮ็ดปลาก็ได้หาเป็นอย่างเดียวเฮ็ดผมก็เฮ็ดมั่วๆของผมกับข้าวกับปลาก็ได้ อืม กุน ตัวบักใหญ่นะ เหลืออีกตัวหนึ่งทุกคน อืม ตัวนี้ก็ตัวบักเอฟเลยทุกคนอู้ โอ้ตายแล้ว โอ้ย ตายตาย ว่าถ้าเขาตายเขายังบ่ตายเด้อปลานี่ก็ได้ อืมเกือบหลุดมือไปเว้ย แย่นะ นี่ว่าทุกคนหมด ตัวบักใหญ่หนึ่งเลยทุกคน สามตัวตัวน้อยตัวหนึ่งนี่ประมาณ ผมว่าได้อยู่ประมาณสองโลครับ หนึ่งขีดสองขีดอย่างประมาณนั้นตามที่ผมยกยกเบิ่งนะ ตามที่ผมเคยเคยใส่ ตัวก็ใหญ่คักใหญ่แน่อีหลีหลอ ใหญ่คักใหญ่แน่ใหญ่โพดใหญ่โพ ผมจะไปผ่าท้องหรือตากแดดไว้ทุกคน ให้ญาติพี่น้องบ่เพิ่นบ่ค่อยเอาดอกเพิ่นบ่ค่อยกิน กินหลายๆเพิ่นก็คงจะเบื่อหรอวะ เพิ่นบ่ค่อยเอาทีนี้ผมจะ เอา ไป ตากแดดไว้เนาะ อุ้ย อุ้ย ตัวใหญ่แฮงอีหลีนี่ปลา โอ้ใหญ่คักใหญ่แน่ เอาถอดเกล็ดก่อน เฮ็ดปลาก็บ่เป็นบ่เก่งคือเขาดอกครับบ่ได้ชำนาญด้าน เก่งแน่แต่หานั่นล่ะ กินผมก็กินง่ายๆบ่ค่อยยุ่งยากบ่ค่อยตั้งกฎกติกาให้ มันวุ่นวายให้ คนอื่นเขายากนะเรากินอยู่กินอยู่ง่ายๆสบายหยังก็กินได้หมดที่คนอื่นเขากินได้เราก็พยายามหัดกินตามเขาเอา ไปตั้งกฎกติกาหลายอันนั้นก็กินบ่ได้อันนี้ก็บ่ได้ก็ ก็รวยก็บ่เป็นหยังดอกครับถ้าเรายากจนนี่ก็ คนในครอบครัวเพิ่นก็พอแรงนำคือกันเด้อครับ ถ้าเรารวยนี่บ่เป็นหยังดอก เราติกินได้เลือกกินได้อยู่ ถ้าเราบ่รวยนี่โอ้ อันนั้นก็บ่ได้อันนี้ก็บ่ได้ก็ แย่เด้อ แต่ก็บ่เป็นหยัง ถ้าเราหาเงินมาซื้อมาหยังกินก็ได้ ถ้าเราบ่มีเงินมีทองเราสิไปติอยู่ติกิน ไปตั้งกฎกติกาให้เจ้าของลำบากไปหมดอันพู้นก็บ่ได้อันนี้ก็บ่ได้โอ้ อันนั้นบ่บ่ได้เด้อ คนในครอบครัวเพิ่นสิอุกใจนำ เห็นบ่ครับ โตบ่แม่นน้อยๆทุกคนกำบ่หุ้มเลย ใหญ่โพดใหญ่โพ ใหญ่อีหลีอีหลอ อื้อหือ ผมเฮ็ดปลาก็บ่เก่งเห็นบ่ปลาติดลอบเขาโตบ่ค่อยงามดอกทุกคน ปลาติดลอบ เขาจะกระโดดเนาะ เขาจะกระโดดครับ ทีนี้จมูกก็จะพังหมด ทีนี้เกล็ดเขาก็ เกล็ดเขาก็ค่อนข้างจะบ่สวยงามปานใด ปลาติดลอบ มันบ่คือไอ้ ปลาเขาเลี้ยงเขาหยังนั่นปลาอันนั้นจะสวย โตจะใหญ่ส่ำกันหมดเลยเด้อ แต่อันนี้ ปลาแม่น้ำธรรมชาตินี่จะมีโตใหญ่โตน้อยเด้อสังเกตเบิ่งถ้าคนไปขายนะ ถ้าปลาโตส่ำกันหมดนั่นแสดงว่า ปลาเลี้ยง ถ้าปลาแม่น้ำธรรมชาตินี่จะมีโตน้อยโตใหญ่เขาสิบ่ส่ำกันหรอกครับเห็นบ่คือจั่งผมเอามาตัวนี้บักเอฟเลยเกือบโลนบ่ ตัวนี้น้อยๆนิดเดียวนี่จะเป็นจั่งซี้ล่ะครับปลาปลา แม่น้ำธรรมชาติที่เราไปหามา อืม อุ้ย ถ้า คนบ่ค่อยได้กินเนาะนานๆกินทีหนึ่งเขาก็จะอร่อยอยู่ แต่เรากินบ่อยแล้วก็ มันก็เลยบ่ค่อยอร่อยครับบ่ว่าจะเป็นนึ่งเป็นต้ม ห่างเทื่อก็ไปผัดใบกะเพรามันก็ ยังบ่อร่อยอยู่ เทื่อคิดฮอดปลาขาวน้อย เห็นบ่ครับพุ่น คน ว่ามันยาวบ่พุ่น ยาวศอกกว่าๆทุกคนพุ่น ยาวกว่าศอกผมอีกพุ่น อืมปลาเขายาวแฮงใหญ่แฮงทุกคน ติดลอบอันเดียวเด้อคน ฟุกคัก ใส่ลอบไว้สี่อันสามอันบ่ติดจักตัว มาติดอยู่อันเดียวนี่ ติดอยู่อันเดียวสามตัวเลยทุกคน โอ้ยตอนแรกว่าบ่ได้จักตัวแล้ว แต่ว่าบ่ได้จักตัวก็บ่เป็นหยังดอกว่าจะ ไอ้ ไอ้ ปลาท้องปลา กาผงกา เออ เออ โอ้ยอิงอิงแคทเร็ว อืมมันขึ้นน้อยเดียวเอง อ๋อคนในหมู่บ้านนี่แหละครับเขามาถามเมื่อกี้เพิ่นว่าเฮ็ดหยังมันว่า ผมว่าผ่าท้องปลาเนาะ ผ่าท้องปลาทุกคน เพิ่นมาเห็นบ่เห็นบ่ทุกคนเห็นบ่ เห็นบ่น่ะ เพิ่นเพิ่น เพิ่นลากเรือขึ้นโคกอยู่เพิ่นเพิ่นย้านเรือเพิ่น <laughs> เพิ่นย้านเรือเพิ่นลอยหนี น้ำน้ำขึ้นนิดเดียวนึงเพิ่นย้านเรือเพิ่นลอยหนี
ปลาเอ้ยไปส่องตีโทรศัพท์เด็กโทรเจ้ามวย
ฮะ
มวยมาโทรเจ้า
โอ้ย
เอ้ยคักแรงมา
ผู้สาวใดสิโทรมาคนผู้สูงอายุปานนี้แล้ว
เนี่ยโทรศัพท์กลัวไปจะเป็นปันตีหมอ
เฮ้ย เอาก็เว้าคนเดียวบ่ได้บ่ มีเพื่อนๆเพิ่นฟังอยู่
โอ้ดูนี่ปลาเอ้ยโมดูกมวยเนี่ย เออเกียร์หน่อยนี่ ลงไปจะรู้ดิ
เห็นว่าทุกคนใหญ่คักบ่พุ่น คนเห็นบ่พุ่นมีหอดไข่พร้อมทุกคนพุ่น ปลาช่อนใหญ่ โตบักเอฟเลยทุกคน ฮะ
ไอ้ดูหมอ
โอ้ย หน้าคนในหมู่บ้านผมถามเพิ่นถามผมผมว่าเพิ่นว่าแต่ผมบอกโทรศัพท์กับผู้สาว ใส่จะมีผู้สาวเนาะแก่ชราปานนี้เราบ่มีผู้สาวดอก เหลืออีกตัวหนึ่งทุกคน เหลืออีกตัวหนึ่งเห็นบ่ตัวนี้ตัวบักใหญ่ทุกคนพุ่นอู้สรุปเลยสองกิโลกว่าเด้อทุกคนนี่สามตัวนี่ ตอนแรกผมก็นึกว่าแต่เขาน้อยๆอ๋อบ่แม่นน้อยๆเด้อ ใหญ่แฮงอยู่ครับ บ่น้อยปานใดดอก กินหมดแล้วบ่หน่อไม้
ฮะ
หน่อไม้กินหมดแล้วบ่
โอ้ยดอกให้สัก ดอกด้วย
โอ้
เนี่ยยังให้เกณฑ์รอเกณฑ์
โอ้
ยังจะซื้อเยอะนะถูก
เจ้า
เอาแค่เบี้ยเบี้ยโถเกณฑ์นี่ปลาไปอัน
ไอ้บ่ เจ้าหมกเด้อ
ฮะ
หมกใส่หมูสามชั้นจักหน่อยกะทิมะพร้าวนิดนึงน่ะแซ่บหลาย
หมดเท่านั้นแล้วแสบมัน
เออ
หมดวันแสบแล้วเนี่ย
อืม
วันนั้นมันจะแสบมัน หมกสามชั้นมันใส่กันแล้ว
เออหมูสามชั้นละกะ
มันใส่กันเท่านั้นแล้ว
เออละกะ
ไอ้โทรศัพท์ไปจะรู้หมอ
ยัง กะทิกะทิมะพร้าวน้อยนึงนะ
ไอ้จะรู้โทรศัพท์จะหน้าไปจ้ะ
โอ้ยแก่ชราปานนี้แล้วบ่มีผู้สาวโทรมาหาดอกนี่เพื่อนเพื่อนเพิ่นนั่งเบิ่งอยู่นี่เพิ่นให้กำลังใจอยู่เฮ็ดป่าเฮ็ดบ่เป็น เฮ็ดป่ายังเฮ็ดบ่เป็นผู้ใดสิมาเอา
ไปโทรศัพท์
ฮะ
ไปจะมวยโทรจะไป
อืมผู้สาวใดโทรมา โอ้โหใหญ่ครับ ใหญ่แน่ทุกคน เห็นบ่หุ่น ใหญ่โพดใหญ่โพ โอ้ ตัวนี้ก็ไข่อีกทุกคน ป่ะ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  โอ้ไข่ทั้งสองตัวตัว โอ้ย เอาทุกคนหุ่น ตัวยาวกูศอกอีกไหม เห็นบ่ครับหุ่น คอใหญ่ ยาวกูศอกมันทุกคน โอ้แสดงว่าสองตัวนี้ สองตัวนี้ ประมาณประมาณสองกิโลกว่าตอนแรกผมว่าแต่มันน้อยๆมันบ่ได้น้อยเลยครับไข่ทั้งสองตัวเลยทุกคน ติดมันปกติตัวเมียเขามาติดคู่กันได้จังไดเขาคงมาสู้กันหรอวะ ตัวน้อยๆอาจจะเข้าก่อนแต่ตัวใหญ่ก็สิเข้าคือกันนะ ทีนี้ตัว ตัวน้อยๆสงสัยเป็นเป็นตัวผู้เด้อเห็นบ่ทุกคน ปลาช่อนนี่ยังใหญ่คักใหญ่แน่ใหญ่โพดใหญ่โพทุกคนเบิ่งแน่อุ่น ยาวกูศอกอีกกุนแม่หุ่น ยาวกูศอกอีกกุนแม่หุ่น โอ้ย โอ้ยเห็นบ่ เห็นบ่ ไข่มันก็มี ป่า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  ใหญ่คักใหญ่แน่ทุกคนเลย เบิ่งในกล่องคือจังบ่ใหญ่เลยทุกคน ตามหลักเขาใหญ่บอกยางคักเลยนี่ ประมาณประมาณสองโลหนึ่งขีดสองโลสองขีดได้อยู่ครับ อืม ถือว่าหมานอยู่มื้อนี้หมานอยู่ครับ ประมาณสองโล สองขีดสองโลสามขีดประมาณนี้ดอกปะ อืม นี่ละผมจะเอา ไข่เขานี่ไข่เขากับไข่ใหญ่เลยทุกคนเบิ่งในโทรศัพท์คือจังไข่น้อยๆนี่ไข่เขา ผมจะเอาไข่เขาจะไปอันนี้ทุกคน อหย่าง <coughs> ผมจะไปหมกใส่ใบตองลองกินเบิ่งคงจะแซ่บดีใส่เกลือนิดๆทุกคน ว่าเฮาอยู่คนเดียวเนาะบ่ได้กินหยังมากมายดอกกินนิดๆนิดๆเดียวเอง บ่กินหยังมากมาย โตมันผมก็จะเอาไปห้อยห้อยใส่เชือกไว้แล้วผมจะไปตากแดดเลยทุกคน ห้อยใส่เชือกนะผมยังบ่ตัดหัวมันทิ่มเนี่ยผมจะเอาเชือกห้อยมองคีบเขานี่ล่ะ เอาไปห้อยตากแดดไว้เลยทุกคน เนี่ยอันนี้ปลาช่อนน้อยตัวหนึ่ง ตัวเมียสองตัวติดรอบอันเดียวกันเหลือเชื่อหลายทุกคน ถือว่าหมานถือว่ามีโชคมีลาภอยู่ แม่นบ่ครับดีกว่าบ่ได้เนาะดีกว่าซื้อเขากินทุกคนเลย แต่คนบ่ค่อยได้กินก็แซ่บอยู่นี่ ก็จะเอาไปต้ม ต้มสดน้ำมันร้อนหรือว่าจะผัดใบกะเพรานี่ผมก็ผัดใบกะเพราเรื่อยล่ะ แต่ว่าผมก็กินบ่อยแล้วมันก็เลยบ่แซ่บเนาะเห็นบ่ อาหารทุกชนิดบ่ว่าสิเป็นอิหยังดอกถ้าเฮากินบ่อยๆแล้วเขาก็จะบ่แซ่บดอกถ้านานๆกินเทื่อหนึ่งโอ้ยแซ่บหลายแซ่บโพดแซ่บโพ บ่ว่าจะเป็นเนื้องัวเนื้อควายอิหยังที่เขากินกินกันเนาะ ถ้าเขากินประจำประจำประจำ คือจังเขาบ่อร่อยดอกทุกคนถ้านานๆกินเทื่อหนึ่งทุกสิ่งทุกอย่างมันอร่อยไปหมดนั่นล่ะ อืมคือคนต่างประเทศนั่นล่ะเขากินแต่แบบอาหารเขาก็คิดว่าเออเขาอยากกินเด้ก็แม่นอยู่เฮาบ่เคยได้กินเนาะพอเฮาได้ไปกินแท้ๆเฮากินบ่อยๆไปความรู้สึกมันก็จะบ่อร่อยคือกันนั่นล่ะครับ แม่นบ่ล่ะ อันนั้นก็คือความจริงเด้อ บ่ว่าหยังสรุปแล้วปลาหยังมันยาวคักยาวแน่ปลาคอนี่ยาวกว่าศอกนี่ทุกคนอุ้ย ปลาคอยังยาวกว่าศอกไง โอ้ยผมเลยงึดหลาย ผมเลยงึดหลายนี่ตัวนี้ตัวหนึ่งทุกคนนี่ นี่เบิ่งในโทรศัพท์คือจังโตเขาหน่อยซื่อๆทุกคนนี่บ่เบิ่งโตจริงเนี่ยเป็นตาย้านทุกคน ซ้ำกันกับปลาหยัง ปลาต่างประเทศปลาแซลมอน มอนมอนมอนนั่นล่ะทุกคนปลามอนมอนนั่นล่ะเออ ตัวใหญ่ซ้ำกันนี่ล่ะนี่ตัวประมาณ ตัวหนึ่งตัวหนึ่งเนี่ยเกือบกิโลเกือบกิโลถือว่าบ่แม่นน้อยนี่นี่ผมกะเอาซื่อๆว่าผมผมผมบ่ได้สั่งเนาะตามที่ผมกะเอาสองตัวนี่ประมาณ สองโลหนึ่งขีดสองโลสองขีดสองโลสองโลสามขีดประมาณนี้ล่ะถือว่าถือว่า เออกะโตเขาใหญ่เติบอยู่ยาวเป็นศอกเลยทุกคนมันบ่แม่นสั้นๆนะปลาช่อนยาวยาวศอกกว่าๆเนี่ยถือว่าเขาใหญ่เติบก็ถือว่ามีโชคมีลาภเฮาบ่ต้องไปซื้อเขากินเนาะ เฮาก็นี่เฮากินบ่อยเฮาบ่หิวเฮาก็เอาไปตากแดดไว้เนาะ เอาเสือกคล้องคอเขาก็ห้อยไว้มาลงมาเลงแถวนั้นล่ะทุกคนเออ เอาของคีบเขาเนาะ ห้อยๆไว้มาลงมาเลงยามใดหิวเฮาหรือเฮาบ่มีเวลาลงมาหรือเฮาบ่คิดอยากสิลงมาหาเฮาก็เอาอันนี้ไปทอดกินก็ได้ แม่นบ่คลุกเกลือเกลือนิดๆเนาะทอดกินก็ได้คงจะแซ่บหลายคือเก่าล่ะ สั้นก็ มื้อนี้แค่นี้เด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับสวัสดีครับผม